ดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พาสาวน้อยมาโรงพยาบาลอีกเด้พี่น้อง สาวเดือนนั่งอยู่โรงพยาบาลกับสาวน้อย พามาเฮ็ดแผลนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ลูก แผลติดเชื้อเด้พี่น้อง แผลติดเชื้อ มาหมอเพิ่นก็ขูดเอาเนื้อที่มันติดแผลออกนะคะ รอสาวน้อยกว่าจะเสร็จก็ยังบ่ได้กลับ พากันซื้ออันข้าวกล่องมากิน นั่งอยู่โรงพยาบาลเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เนาะ กินเสร็จซะก่อน สองแม่ลูกก็สิกลับ อ่ะลูกอ่ะ อันนี้น้อยๆ เพิ่นสิกินข้าว อันนี้
เปิดให้หน่อย หนูเปิดไม่ได้
อ่ะ หนูถือโทรศัพท์ให้แม่หน่อย จับตรงๆ จับมาหาแม่ตรงๆ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวๆ แป๊บนึง
โอ้ ข้าวน่ากินอ่ะ
จับตรงๆ ไหมลูก ยับไปแล้วก็จับตรงๆ ถือกล้องครั้งแรกพี่น้องจ้ะ เออ นั่นแหละ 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 ถือกล้องครั้งแรก อ่ะ จับเลยลูก จับเลย
โอเค
เออ ไป อันนั้นแม่บี้ออกให้แล้วเด้อ แม่บี้ข้าวออกให้แล้ว กินเลยลูก กินเลย นั่งอยู่หั่นล่ะลูก นั่งอยู่นั่นล่ะ คนก็หลายอยู่พี่น้อง นั่งรอ มาบ่แม่น 2 ชั่วโมงแล้วบ่ มาตั้งแต่ 10 โมงเนาะค่ะเนาะ 10 โมง สองแม่ลูกก็กินซะก่อนแล้วค่อยกลับนะคะ นี่นะคะ สาวเดือนก็ได้ข้าวอันนี้มา ข้าวกล่อง ซื้ออยู่โรงพยาบาล ใครแต่ว่ามีของขายอยู่โรงพยาบาล ซื้อน้ำซื้อนมกินก่อน แซ่บอยู่บ่ลูก นั่งดีๆ สิคะ นั่งกิน
เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยเหรอ มีผักด้วย มีแตง มีน้ำจิ้มอะไรแบบเนี้ย
ข้าวกล่อง กินฮองท้อง น้ำพริก น้ำพริกตาแดง
ขอผักหน่อย ขอผักหน่อย
สลัดบ่ลูก
ผัก ผัก ผัก
ทันได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้อง กินแต่นม
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยบ่ นั่งกินแบบนี้เลย บ่มีหม่องนั่ง
อะ หมูปิ้ง
กินแม่ตัวเองอ่ะ
อย่า อย่า อย่าผลักฉัน
มาวางนี่ก็ได้ลูก มาวางนี่ วางนี่ก็ได้ อีหล่ามากินนำแม่บ่ กินบ่จ้า กินบ่ หรือจะยืนกินอยู่จั่งซั่น ยืนกิน น้อยได้อันปิ้งหมูกับข้าวเหนียว แซ่บบ่ลูก
มีร้านให้ซื้อด้วย
แซ่บบ่
แซ่บ
ขี่มอไซค์มา ขี่มอไซค์มาสองคนแม่ลูก มื้อนี้ก็แดดดีๆ เนาะ แผลติดเชื้อพี่น้อง หมอต้องทำความสะอาด ขูดเนื้อ ขูดอันที่มันติดเชื้อออก
แม่ก็ต้องอดทน
น้อยเจ็บ
เจ็บก็ต้องอดทน
เจ็บก็ต้องอดทน
อดทนใหญ่
ต้องอดทนใหญ่แล้ว
ป.2 แล้วไม่ใช่ ป.1
ใครแต่เพิ่นอดทนได้ล่ะ สาวเดือนย้านย่างออกมาก่อนห้องฉุกเฉิน อร่อยเหรอคะ บรรยากาศดีดี อยู่โรงพยาบาลก็เย็นค่ะ เย็นคัก
แม่คือรูปอะไรอ่ะ
หืม
รูปอะไรอ่ะ
เอากล้อง เอากล้องขึ้นมา แม่สิเอานั่นใส่ เอาไว้ทิ้งเลย ทิ้งเลย เอาวางไว้น่ะ
ไม่ หนูจะจิ้มอยู่
เออ จิ้มเลย เอาข้าวเหนียวจิ้มเลย
ปิ้ง จิ้ม ปิ้ง
เผ็ด เผ็ดน้ำพริก เผ็ดน้ำพริกตาแดง <laughs> คุณหมอย่าง
แดงไม่มีแรงเดิน
คุณหมอย่างไปย่างมา บ่มีหม่องกินข้าวเด้อคุณหมอเอ้ย ขออนุญาตเด้อ <laughs> ขออนุญาตเด้อจ้า กินอยู่หน้าโรงพยาบาลเกาะสมุยเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีเนาะ มื้อเช้าก็ไปอนามัยมา ไปอนามัยล่ะ หมอเพิ่นละเว้าว่ามันอาจสิติดเชื้อแล้ว ไปโรงพยาบาลเด้อว่าซั่น คุณหมอเว้าก็แม่นความเพิ่นนั่นละ เลยมาโรงพยาบาล คุณหมอเข้าห้องฉุกเฉิน คุณหมอก็เว้า หมอใหญ่ว่ามันติดเชื้อนะคุณแม่ว่าซั่น นางพยาบาลเลยว่า คุณแม่ต้องทำความสะอาดเอาเนื้อออก ที่มันมีเชื้อนะ คุณแม่อดทนหน่อย บอกแม่ ลูกสาวต้องอดทนนะว่าซั่น น้อยหนึ่งว่าซั่นว่ะ คุณหมอเว้า
เจ็บมากๆ แต่ต้องอดทน
สาวนุ้ยก็ว่า โอ้ แม่เจ็บแฮงก็อดทน ใครได้เพิ่นอดทนอยู่พี่น้อง บ่ไห้ บ่ไห้ว่า ดิ้น ซักดิ้นซักงอจักหน่อย เจ็บเนาะพี่น้อง แต่ผู้ใหญ่ก็พอแฮง เพิ่นนั่น
ผู้ใหญ่อดทน
เพิ่นขูดเอาเนื้อที่มันติดเชื้อนะออก 2 นิ้ว บ่แม่นนิ้วเดียวเด้พี่น้อง 2 นิ้ว
ห้ามทำยา
มาเบิ่งดู
ห้ามทำมือเอง
ให้พี่น้องเบิ่งดู พี่น้อง 2 นิ้วพี่น้อง
เจ็บอะ
ไปล้างอยู่อนามัยก็ได้ปัน ล้างอนามัย ได้ยาแก้อักเสบไปกิน
หิวน้ำ
เล่นน้ำในขวด น้ำขวดก็มี
อ้าว ขอกินหน่อยนะ
กิน อันดำๆ อย่าไปกินนะลูก หนังดำๆ เอาทิ้งเลย หนังไก่ดำๆ
รถพยาบาล
รถพยาบาลเหรอ รถฉุกเฉิน เอาหนังออก หนังดำๆ น่ะ เอาออกเลย อย่ากินเด้อนี่ ถ้าหนังไก่มันดำมันหยัง
ไปหาพี่โบนะ
เดี๋ยวค่อยไป
หนูจำทางได้ เดี๋ยวหนูจะบอกทางไอ้โบ บ้านไอ้โบเอง หนูบอกทางเอง
อย่าเพิ่งเว้าลูก กินก่อน
หิวน้ำ
กินก่อนพี่น้อง ฟ้าวกินแล้วฟ้าวกลับเฮา
เปิดให้หน่อย หมูปิ้งอีกอันนึงอยากกินนะ
โอ้ย อย่าถิ่มลงมาแม่เฮ้ย
อ้าว ก็มันหลุดมา อ่ะ อันนี้หน่อย
แป๊บนึง แป๊บนึง รอก่อน
อ้าว เอาหมูปิ้งกับ
กินไหมหมูปิ้ง กินไหม อ่ะพี่น้อง สาวเดือนจะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ น้องจ๋า กินให้เบิดลูก สาวน้อยนั่งกินข้าว สิเก็บไปถิ่มขยะ กิน กินลูกกิน กินให้เบิดละไปทิ้งขยะเฮา ขยะอยู่ทางพุ้นละพี่น้อง ย่างไปถิ่มคราวเดียวนะคะ เอาไป สาวเดือนลาพี่ลาน้องไป ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปเนาะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง